ดวงเฮงดวงปังส่งท้ายปี ชาวราศีพฤษภ ช่วงกลางเดือนธันวาคมจนไปถึงสิ้นปีนี้ อะไรที่เคยเป็นอุปสรรคกำลังจะได้รับการแก้ไข ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี การงานการเงินโคตรดี โชคลาภวาสนานำพาให้ถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ชีวิตพลิกเปลี่ยนกลับกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์หมอดูชื่อดังหลายท่านได้ทำนายไว้ตรงกัน ว่าเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพฤษภ ในช่วงกลางเดือนธันวาคมลากยาวไปจนถึงสิ้นปีนี้ ชีวิตของท่านจะมีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ชีวิตก็จะได้หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี รวมถึงอุปสรรคต่างๆนานาด้วย หลังจากนั้นท่านจะได้รับชื่อเสียงที่โด่งดังมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้การงานการเงินโชคลาภวาสนาเข้าใกล้กับคำว่าจุดเริ่มต้นที่ดีมากยิ่งขึ้น และสิ่งไหนที่เคยติดขัดหรือว่าเป็นอุปสรรคที่เคยสร้างปัญหาให้ท่าน สิ่งเหล่านั้นกำลังจะลดน้อยถอยลง และจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ชีวิตของชาวราศีพฤษภท่านยังมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ได้รับเงินก้อนโต ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากมายสำหรับชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์มีวาทศิลป์ที่ดีในการพูด ท่านจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิต ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่ท่านนั้นจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงปลายปีนี้ หลายสิ่งหลายอย่างจะส่งผลสำเร็จ อะไรๆที่ทำให้ท่านนั้นรู้สึกอึดอัดใจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน สิ่งเหล่านั้นก็ถือว่าฝืดเคืองพอสมควร การเงินยังชักหน้าไม่ถึงหลัง การงานก็ยังคงติดขัดในช่วงระยะเวลาตลอดทั้งปี บางครั้งก็เหมือนว่ากับชีวิตของท่านจะดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นก็ยังคงล้มเหลวไม่เป็นท่า ถือว่ามีแต่เรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ส่งผลให้ท่านนั้นยังไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่ และแล้วสิ่งเหล่านั้นก็มีโอกาสจะจบลงก่อนสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตของท่านก็จะมีอำนาจบารมีมากยิ่งขึ้น และยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยสนับสนุน ทำให้ท่านนั้นมีโอกาสกอบโกยเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นมีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งสิ่งไหน สิ่งเหล่านั้นก็จะสมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่าน ถือว่าคำทำนายในคลิปวิดีโอนี้ที่ทางช่องของเราได้หยิบยกและคัดสรรมาถ่ายทอดให้กับชาวราศีพฤษภได้รับรู้ ก็แล้วแต่ท่านไหนจะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมากน้อยเพียงใด ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล บางท่านก็มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ผ่านมาตรงกับคำทำนายนี้ หรือว่าบางท่านก็อาจจะใกล้เคียง แต่โดยรวมแล้วเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงปลายปีนี้ ชีวิตของท่านจะสุขสมหวังทั้งทางด้านการงานการเงิน รวมถึงดวงโชคลาภวาสนายังส่งผลให้ท่านนั้นมีโอกาสถูกหวยรวยโชคก่อนสิ้นปีนี้อีกด้วย ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นถูกเปิดออกแล้ว ไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะตัดสินใจทำอะไรในสิ่งต่างๆก็ให้ท่านนั้นรีบทำ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลออกมาดีมาก อุปสรรคที่เคยติดขัดก็จะลดน้อยถอยลง หลังจากนี้ชีวิตของท่านก็จะราบรื่นขึ้น สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน สิ่งไหนที่ท่านนั้นได้เคารพนับถือหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองชีวิตของท่าน สิ่งเหล่านั้นก็จะมาชี้แนะแนวทาง มอบโอกาสดีๆเรื่องการงานการเงิน ท่านมีดวงชะตาชีวิตที่ดีมีลาภลอยแบบไม่ทันตั้งตัว และชีวิตของท่านมีโอกาสจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวปักหลักปักฐานให้ชีวิตมีความมั่นคงแข็งแรง ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนธันวาคมจนไปถึงสิ้นปีนี้ หลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ชีวิตของท่านก็จะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีไม่ยากจนอีกต่อไป และแล้วคลิปวิดีโอนี้ก็ได้เดินทางมาจนถึงที่ทางช่องของเราจะได้นำเสนอเรื่องการงานการเงิน และดวงโชคลาภวาสนาของท่านที่จะเกิดขึ้นกับชีวิต สามเรื่องราวต่อจากนี้ไปที่เราจะพูดถึงถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาช่วงกลางเดือนที่มีเสน่ห์มาก มีโอกาสได้รับผลประโยชน์มากขึ้น มีความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดในชีวิต และท่านจะได้รับเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จตามที่ได้หวังเอาไว้ และให้ชาวราศีพฤษภให้ท่านนั้นจงตั้งใจฟังให้ดี ว่าการงานการเงินของท่านจะเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ว่าในช่วงระยะเวลากลางเดือนธันวาคมจนไปถึงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นยังไง สำหรับเรื่องแรกเรามาฟังเรื่องของโชคลาภวาสนาของชาวราศีพฤษภก็แล้วกัน สำหรับดวงของโชคลาภวาสนาของชาวราศีพฤษภ ถือว่ามีแต่ความโดดเด่นมาก ไม่ว่าท่านจะทำการงานอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จำเป็นใจและดวงโชคลาภวาสนาก็จะเข้าข้าง สิ่งไหนที่ท่านไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้ ท่านก็จะได้อย่างตั้งใจ และชาวราศีพฤษภท่านยังมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ในช่วงสองงวดที่เหลือของปีนี้ เพราะดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าแรงมากๆในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ใครคิดหวังสิ่งไหนก็จะเป็นไปตามความมุ่งมา่ปรารถนาของคนนั้น ถ้าหากคิดอยากจะได้เงินแสน ท่านก็จะได้เงินแสน ถ้าหากคิดอยากจะได้เงินล้าน ท่านก็จะสมหวังตามความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านอย่างแน่นอน ถือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นใจ ส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้นและเปลี่ยนแปลงจากที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องต่อมาก็คือเรื่องการเงิน สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการงานอะไร การเงินของท่านก็จะคล่องตัว ถือว่าเป็นเรื่องที่เด่นเป็นเรื่องที่พิเศษที่มีอำนาจบารมีมากสำหรับชีวิตของท่าน ท่านเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งหาเงินเก่งมีช่องทางในการหาเงินมากยิ่งขึ้นในช่วงปลายปีนี้ หลังจากกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไปแล้วการเงินของท่านก็จะไม่ติดขัดอีกต่อไป ท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยจนเหลือใช้เหลือเก็บ มีช่องทางในการหาเงินมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่ได้หวังเอาไว้อย่างแน่นอน เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภ การงานใหม่ๆก็จะเข้ามาให้ท่านนั้นได้เลือกคัดสรร มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาและคอยสนับสนุน และผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งมอบโอกาสดีๆในการทำงาน มีให้ท่านนั้นได้ทำอยู่ตลอด และชาวราศีพฤษภท่านยังมีความคิดมีไอเดียมากกว่าคนปกติหรือคนทั่วไป ท่านคิดค้นการงานช่องทางหาเงินได้หลากหลายช่องทาง และคำพูดคำจาของท่านนั้นถือว่าศักดิ์สิทธิ์มีวาทศิลป์ในการพูดได้ดี คำพูดคำจาของท่านจะส่งผลให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านนั้นได้ตั้งหวังเอาไว้ ถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ท่านจะได้ผ่านพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี และผ่านพ้นจากอุปสรรคต่างๆนานาไปได้ ชีวิตของท่านก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆตามมาและจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้น การงานก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ได้ตั้งใจ ถือว่าทั้งสามเรื่องราวที่เคยสร้างปัญหาให้กับชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ความอดทนอดกลั้นไม่เคยทำร้ายใคร สิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมชีวิตของท่านให้แข็งแกร่ง และชีวิตของท่านก็จะมีความอดทนอดกลั้นต่อคำพูดคำจาของคนได้ดี ชีวิตของท่านก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และชีวิตยังคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้ทางมอบโอกาสเรื่องการงานการเงิน สิ่งไหนที่เคยติดขัดก็จะดีขึ้น ชีวิตจะได้หลุดพ้นจากปัญหาจากความกังวลใจได้หมดได้สิ้นไป สำหรับช่วงก่อนที่จะถึงกลางเดือนธันวาคม ถือว่าช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวของท่านอย่างแรง ให้ท่านนั้นระมัดระวังเคราะห์ภัยเรื่องสุขภาพ และให้ท่านนั้นจงเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเอง มันจะมีบางอย่างคอยเตือนและสื่อสารกับตัวของเรา สิ่งที่จะแก้เคล็ดได้ ให้ท่านนั้นหมั่นเปลี่ยนน้ำพระ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ หมั่นทำบุญตักบาตรบ้าน และชีวิตของท่านก็จะไม่ขาดโชคลาภเหมือนที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้จะมาเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี ชีวิตของท่านก็จะหมดเคราะห์หมดภัย ท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ลำบากอีกต่อไป สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าหากชาวราศีพฤษภได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบแล้ว ให้ท่านนั้นโปรดน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงาน เปิดรับดวงการเงิน เปิดรับดวงมหาเศรษฐี เปิดรับดวงมหาโภคทรัพย์ พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ และพิมพ์ในสิ่งสิ่งนั้นลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะให้สิ่งดีๆย้อนกลับมาสู่ตัวของท่าน และเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้จัดทำด้วยนะครับ ขออำนวยอวยพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีพฤษภเคารพนับถือ ช่วยดลบันดาลให้ชีวิตของท่านนั้นประกอบกิจการงานอะไรก็ขอให้ราบรื่น ช่วยดลบันดาลให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยเงินทองหายเจ็บหายจน และให้ชีวิตประสบพบเจอกับความสำเร็จ ประสบพบเจอกับดวงโชคลาภวาสนาที่ใหญ่หลวง ชีวิตร่ำรวยถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ มีเงินจับจ่ายใช้สอยจนเหลือใช้เหลือเก็บ สมกับสิ่งที่ท่านนั้นได้ตั้งหวังเอาไว้ดังตั้งใจ ขอให้สมพรปาก สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ และถ้าหากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ